สวัสดีค่ะทุกคนนะคะพบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเช่นเคยนะคะช่วงนี้นานๆทีได้เจอกันนะคะ <laughs> แม่ใหญ่แอ๊กก็ ยังปลูกต้นไม้ปลูกอะไรตามปกตินะมีทั้งไม้ประดับไม้ พืชผักสวนครัวนะคะถ้าใครติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนก็จะเห็นเดี๋ยวเอานั่นโน่นนี่มาปลูกให้ชมเดี๋ยวเอาต้นไม้อะไรมาโชว์ให้ชมนะคะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเดินผ่านเข้ามามุมตรงนี้นะคะทางเข้าบ้าน ก็จะทำการ ขยายพันธุ์กวักมรกตนะคะ ด้วยวิธีการตัดยอดเอาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเคยขยายมาหลายวิธีแล้ว การขยายกวักมรกตของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะก็จะมีการขยายด้วยการปักชำใบ แต่การปักชำใบเนี่ยมันจะช้าเกินไปนะคะทำให้ ออกหัว ออกยอดช้าเดี๋ยวจะพาดูนะคะว่าทำไมถึงหันมาตัดกิ่งปักชำแบบนี้แม่ใหญ่แอ๊กอยากจะให้มันได้กอใหญ่ๆเร็วๆนะคะขยายพันธุ์เร็วนะคะอย่างกอนี้ พอเขาออกกิ่งออกยอดมาแล้วก็ปล่อยให้มันแก่จัดไปในที่สุดเขาก็จะออกหน่อแต่กิ่งก้านช้านะคะ วันนี้ก็เลยมานั่งคิดๆดูแล้วก็เลยตัดกิ่งปักชำเลยเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าใครเคยดูคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าการตัดกิ่งนะคะ ของกวักมรกตนี่ออก แล้วเอาไปปักชำข้างๆกระถางเดียวกันนี่แหละ มันจะทำให้ แตกกอเร็วนะคะ มันจะทำให้มีความรู้สึกว่ามันได้กอใหม่กอเร็วนะคะกิ่งที่เราปักชำก็จะได้หน่อใหม่ด้วยแล้วหัวเดิมกอเดิมก็จะแตกหน่อใหม่มันเป็นการกระตุ้นนะคะกระตุ้นให้ออกยอดเร็วๆอย่างกระถางนี้ ปลูกมาจากใบแรกๆนะได้ใบมาหัวเล็กนิดเดียวนะคะเท่าไม้ขีดไฟนี่แหละซื้อมาตอนนั้นแพงๆนะคะสั่งมาทาง ออนไลน์นะคะก็มาปลูกเองผ่านไป1ปีปีนี้จะมาลองดูนะคะผลปรากฏว่า แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน ตัดยอดชำเลยนะคะ ตัดยอดชำเลยยิ่งเป็นยอดอ่อนๆนี่แบบเขียวอ่อนๆแบบนี้ตัดเลยนะคะแบบนี้ยิ่งจะ ติดเร็วขยายเร็วนะคะออกหน่อเร็วนะคะ นี่ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะอันนี้เป็นการขยายที่เร็วไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียดายแต่ถ้าปล่อยให้ใบเขียวจัดยิ่งแก่เหลืองจัดนี่จะ ขยายพันธุ์จะติดช้าพูดง่ายๆออกรากช้านั่นเองนะคะ อันนี้วันนี้แม่ใหญ่เอกตัดออกมาเลยนะคะก็จะปักชำในกระถางเดิมนี้แหละ เพราะว่าเห็นไหมมันได้หลายหน่อหลายใบมาเร็วมากนะยิ่งตัดยิ่งเร็วแม่ก็จะชำๆอยู่ข้างล่าง พอรอบหน้าต่อไป เขาก็จะออกหน่อ เพิ่มขึ้นมาก็จะออกเยอะๆกว่าเดิมนะคะ มันจะทวีคูณ นี่ เดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งนะคะสักเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งนะคะพอเขาออกหน่อใหม่มาก็จะตัดเหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็นกวักมรกตที่มีเชื้อด่างนะมันก็ไม่ด่าง 100% นะคะแต่ก็มีใบด่างๆดำๆมานะคะก็จะตัดออก กิ่งที่ตัดอยู่นี้เคยเอาใบเข้าไปชำแล้วนะคะ นี่เคยเอาใบด่างไปชำแล้วก็เหลือใบที่ไม่ด่าง กิ่งที่ว่าจะตัดไม่ตัดแล้วล่ะค่ะ ตัดกิ่งแก่มันออกก่อนอยากจะให้แต่กอเร็วนะคะ เมื่อก่อนนี้เอาไว้ยังไงก็ไม่โตเอาไว้ยังไงก็ไม่โตนะคะเนี่ยเห็นไหมจะด่างนิดๆมีเชื้อด่างแบบนี้จะลุ้นด่างนะคะ นานด่างมากเลยนะคะถ้าดูใกล้ๆจะด่างนี่เห็นไหมอันนี้ใบนี้ใครเคยดูอ่ะนานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหัว นานแล้วติดแล้วอันนี้เป็นใบที่แม่ใหญ่แอ๊กเพาะเอาลอยฟองน้ำไว้น่ะในอ่างบัวอ่างปลานะคะก็เอาพอเขาติดออกรากแล้ว ก็เอาออกมาลงกระถางก็จะได้หัวเห็นไหมหัวใสปิ๊งเหมือนแก้วเลยนะคะเหมือนแก้วมรกตเลยนะคะสวย นะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาเข้ากระถางเหมือนเดิมนะคะเอาออกให้ผู้ชมดูนะคะ ไม่ได้เสียดายไม่อะไรนะคะก็เข้าเหมือนเดิมเพราะช่วงนี้หน้าฝนปลูกต้นไม้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากแม่ใหญ่แอ๊กไม่ค่อยได้รดน้ำนะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันตัดปักชำแล้วก็เอาไว้อย่างนั้นแหละนะคะไม่ต้องรดน้ำ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆติดไปเองนะคะถ้ารดน้ำเผลอๆมันจะเน่าเปื่อยตายเลยแต่ว่าถ้าหน้าแล้งก็ควรจะรดน้ำแล้วก็เอาเข้าร่มให้ติดก่อนนะคะค่อยเอาออกมาตรงร่มแต่ต้นนี้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้โดนแสงเท่าไหร่แสงแดดก็จะประมาณ 50% นะปลูกตาม ชายคาบ้าน ตามร่มชายคาบ้านนะอันนี้นะก็ค่อนข้างจะ ติดเร็วอยู่นะคะ ต้นไม้ตรงนี้มุมนี้เป็นทางเข้าบ้านก็จะพอได้ชื่นชม ใครมาก็ชอบมอง